ไปลูก ไปลูก
มาดูเต่านาบ้านเราไหม Hayhansafamily ดีดีดี
ตอนนี้หม่าม้ากำลังพาน้องเฮฮาหรรษามาปล่อยสัตว์นะคะ มีคุณยายพี่ดิมช่วยถือด้วยนะ เฮฮา เฮฮาถืออะไรครับ
ถือเต่าครับ ถือเต่านาครับ
อ๋อ เต่านานะคะหม่าม้าถืออะไรเนี่ยหม่าม้าถือปลาไหลตัวใหญ่นะคะ ยายกับหรรษาถืออะไรนะครับ
ถือหอยแครงแล้วก็ถืออาหารปลานะครับ
อ๋อวันนี้เฮฮาปล่อยปลาเฮฮาจะขอจับเองใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค มาดูว่าเฮฮาหรรษาเขาจะปล่อยสัตว์อะไรบ้างนะ นี่พี่ดีมถืออยู่ถุงใหญ่มาก นี่เป็นสวนสาธารณะนะคะ ตอนเย็นๆเฮฮาหรรษาชอบมาวิ่งประจำเลย ให้น้องหรรษาช่วยถือ
งั้นเถอะ
กำลังช่วยกันแบกนะคะ ช่วยกันถือนะ เพราะว่าที่จอดรถเราอยู่ไกลนะคะ ไปแล้ว นี่ในบ่อนี้เฮฮาหรรษามาให้อาหารปลาประจำเลยนะ ในนี้มีปลาเยอะมาก น้องหรรษามานี่ค่ะ
แต่อยากดูอยากจะไปแล้วนะ นี่เต่าตัวใหญ่ อ้าเรียกวันนี้ไงมาดูเต่านาบ้านเราไหมมาดูเต่านาบ้านเราไหม ไปกัน
น้องหรรษาจะปล่อยตัวเล็กอ่ะ
มาปล่อยเต่ากับเราไหม
อุ้ย
อุ๊ยทำเบาๆกับลูก
เราต้องโยนเอาลงเบาๆลูกลงเบาๆนะ
เป็นไหนอ่ะ
ค่อยๆวางลงไปนะ
ให้เขาว่ายน้ำลง
ใช่ โชคดีนะ
ชอบดีนะ
บ๊ายบาย
ว่ายน้ำสิ
ว่ายน้ำแล้ว เดี๋ยวเขาก็ว่ายลูก
โอ้
ว้าวโผล่หัวมาแล้ว บ๊ายบาย
ไหน อยากจะไปปลาไหล
อ๋อ ต่อไปเป็นปล่อยอะไรครับ
กบไม่รู้กบ
อันนี้ตัวอะไรคะน้องหรรษา
กบ กบ อู้ยายกบตอนนี้ตาเลือดออกด้วยอ่ะ
มาม่า มาม่าไม่ได้ใส่แมสเพราะว่าแมสมาม่าขาดนะคะทุกคน อ่ะเฮฮาจับปลาไหลลงไปปล่อยเลย
ปลา
เป็นไรหรอกไม่มีใคร
หนูจับได้ไหมอ่ะ
อุ้ย กล้าจับไหมคะ อ่ะพี่เดม ให้เฮฮาจับปลาไหลเด้ออ่ะซูมซูม อ่ะ ซูมซูม
เอามันลงไปก่อนดีไหม
อ่ะเฮฮา
เอาลงมาเลยเอาลงมา
อ่ะฮะ
แต่ไม่ได้อ่ะ
ปล่อยปลาได้ห้ามปล่อยคน
คนอย่าลงไปกับปลานะลูกนะ สุดยอดไปเลยหนูอ่ะ
หนูจับปลาไม่ได้อ่ะ
นี่เห็นปลาไหลก็ขนาดนี้ถ้าเห็นงูนี่จับไม่ได้นะบอกเพื่อนๆด้วยอันนี้
ถ้าเห็นอยู่จับไม่ได้นะจับได้กับปลาอะไรนะครับ
โอ้โห เฮฮาเอา
อ่ะปล่อยปลาไหลก่อนลูก ไปลูก
อะไร
ไปลูก
ว้า
อ่ะใครจะจับกบ
เอาเฮฮา
ไอ้มา
กบเกี่ยวไหม
อ่ะเอาให้เพื่อนดูสิเอาให้เพื่อนดู
หนูไม่อยากจับกบหนูกลัวกบมันมัน
ให้ฮาจับเขาเร็วลูก อืมจับไปงั้นแหละจับไป บ๊ายบาย
กบกบประยุทธ์
หันหันหันอย่างนี้ดีๆลูก
กบสองสีเหรอ
ลูกเขาเรียกว่ากบประยุทธ์แล้วกัน
ใช่อ่ะเดี๋ยว วางเขาดีๆนะครับเราจะไม่โยนเขาเดี๋ยวเขาเจ็บ
ให้เขากระโดดลงไปเอง
เออเอา
กระโดดลงไปเองเร็วกระโดดลงไปเอง
บ๊ายบาย
กระโดดลงไปเลย
เออแบบนั้นแหละลูก้เก่งมาก
โอ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนะ
ไม่ขอไปกบตัวนี้ น้ำตาลตรงนี้อ่ะ
เอาปล่อยเขาเร็ว
มาเจ้าดีนะ
เขาไม่ตายลูกจับเบาๆลูกให้เขาลงไป
ตัวนี้ หนูกลัวตัวนี้หนู
พี่ดีมาดูปลามาดูกบใกล้ๆสิโอ้โห
อือ
เอาปล่อยเขาลงไปลูกปล่อยเขาลงไป
ลงไปโชคดีนะ
โอ้ยอุ้ยเห็นไหม
หันษาจับไหมคะจับได้นะน่ารักจับสิคะ
บอกเขา โชคดีนะ
บ๊ายบาย
มันสุดยอดเลยอ่ะ
บ๊ายบายนะ
หนูอยากจับปลาไหลตัวเล็กบ้างอ่ะ ตัวนี้
บ๊ายบายนะ ว้าว
เอากบหน่อย
กบเขาไม่ชอบน้ำลึกนะเขาถึงสัตว์ถึงบอก
ว้าวเขาก็โดดลงไปเองแล้วลูก หันษาลองจับดูไหมคะ บ๊ายบาย
กบต้องปล่อยน้ำตื้นปล่อยน้ำลึกเขาก็
เดี๋ยวเขามันมีกอหญ้าเยอะยายบ๊ายบาย
หนูมีน้ำตื้นอยู่นะ โอ๊ยทำไมถึงตัวนี้ไม่ไปอ่ะ
ตัวนั้นมันไปไม่ได้เลย ปุ๊บปุ๊บเลยนะ
อื ม
ตัวนี้ไม่เห็นสองตัวย่า
อ่ะให้ฮาปล่อยปลาไหลเร็
นี่
ว อ่ะจับจับจับปลาไหลเร็วลูกว้าว
จะจะจับจับ ปลาไหลมันไหลลงไปหมด
ปล่อยน้ำตื้นดีไหม
ใช่ลูกมันลื่น เดี๋ยวปลาไหลเราไปปล่อยอีกที่หนึ่งนะคะ
ปล่อยน้ำตื้นนะลูก
เอาไปเลย
โอ้โห
อ้วนอะไร วิ่งกระเด็นไปเลย
โอ้ย โอ้โหเฮฮา
นี่
เออปล่อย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 ลูกปล่อย
จะปล่อยไปตรงนู้นแล้วกัน
อันจ๋า บ๊ายบาย
ดูที่มันขึ้นมาแล้วกบ
เฮฮาเดี๋ยวจะตกน้ำนะลูก บ๊ายบายคร
ขอ ขัอไปหอยแช่
บ
มีอีกไหม มีอีกไหม
อันนี้คืออะไร ว้าว อันนี้คือปลาช่อน
ว้าวปลาช่อน
ปลาช่อน
หนูชอบปลาช่อน ตัวใหญ่มากบอกแล้ว มากกลัว อุ้ยนั่นไง
บอกน้องหันษาสิ
โอ้ นั่นไงยายนั่นไงกบอ่ะ
ปลาก็จะมากินกบกันอยู่
ยายนั่นไงกบอ่ะ นั่น
ฮะ
ตัวใหญ่มาก
บ๊ายบา
เออหนูขอจับ
ย
จับได้ไหม
เขาตัวใหญ่มันลื่นลูก จับไม่ได้ครับ อันนี้ตัวใหญ่ลูก
ระวังหนูจะตก
มันกัดมือเอาได้ไหม
หนูว่าจะตกน้ำบ๊ายบา
มันกัดมือเอาได้ไหม
ย ใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ฮะ <laughs> นี่ฮะปล่อยเขาไปลูกปล่อยเขาไปครับบ๊ายบายนะ ปลาช่อน
ไปหาไปปล่อยกบตรงนี้นะเนี่ยตรงน้ำก็มี
อาหารฟ้าปล่อยหอยขมไหมคะ
หนูจับเหรอ
อันนี้จับได้นะคะ
จับกบแล้ว
แล้วมันกัด
จับ
ไม่กัดค่ะ
แล้วมันตายแล้วใช่ไหม่
ใช อันนี้หอยขมค่ะ
ไปปล่อยมันตื้นปล่อยมันตื้นครับระวังด้วยระวังโดนสะดุดตก
บ๊ายบาย เอาอีกนะคะ
โอ้ ย กระโดดลงไปเลยเหรอ
บ๊ายบายนะ
มันกระโดดลงไปเองอะ มามา
บ๊ายบายนะ
เราไม่ได้ทำอะไรแกเอ้ย
มันตายแล้วมันไม่เดินขึ้นมา
เราไม่ได้ทำอะไร
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเขาจะไปเกาะเองลูก
เราไม่ได้ทำอะไรแก
หอยขม
ไปเลยไปตรงนี้
ให้มันกระโดดลงไปเองนี่กระโดดลงไปเองสิ มันไม่ชอบน้ำตื้นเหรอ
นี่ไงลูกปล่อยข้างๆตรงหญ้านี่
พอมันกินน้ำตื้น
โอเค
เพราะตรงนี้เหรอ
ครับ
มันชอบยัง
เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ว้าว
อืมลงเข้าไป
เอาไปอีกไปอีก
อ้าวเร็วโอ้โห
ไอตัวนี้มันลงไปเอง นี่
ว้ายไปเร็วเห็นไหม โดดดิ้งดิ้งไปเลย
มันเห็นเป็นตัวเลย
ว้าวบ๊ายบายกบ
เทลงไปเลยนะคะ
ท่านสามจะทำอะไรต่อคะ
จะจะให้อาหารปลา
มันแกะไม่ออกอะลูก อ่ะจะให้อาหารปลาแล้วเดี๋ยวรอดูปลาขึ้นมาลูก โอ้ ปลามาหรือยังมาแล้วปลามาแล้วเดี๋ยวน้องก็ตกนะคะ ระวังตกนะปลามาแล้ว ปลามาเต็มเลย
ปลาคาร์ฟด้วย
ว้าวมีปลาอะไรบ้างนะคะ
มีปลาคาร์ฟ ไอ้หรอ
ว้าวปลาเยอะมาก
มากินกินข้าวไหมมากินข้าวไหม
มากินข้าวแล้วทุกคน
ว้าว แล้วมากินข้าว
ปลาที่เรามาโอ้โหมาวันนี้
เราเลี้ยงจนเขาตัวใหญ่แล้วเนี่ยลูก
อืม
เฮฮาเทไหม
ตกมัน เท
โอเค
เอาจับหน่อยหน่อย
หอยอะไรอ่ะ
นี่ไงหอยอะไรเต็มเลย
ดิ
เออเต็มไปหมดเลยเนี่ย ดูที่นะมันจับอยู่กิ่งไอ้เนี่ย
ขอจับปลาหน่อย
เอาเอาเอา
บายบายปลาไหลสีส้ม
อ๋อ โชคดีนะคะดีนะคะ
โชคบายบายปลาหัวนูยุงตัวเล็ก ฮะ
บ๊ายบายกบ
เขายังไม่ปรับตัวอีกเหรอ
บอกซิว่าเด็กๆมาแอบปล่อยปลากันในน้ำแบบนี้ได้ไหม
ได้แต่ว่าเอาบังตกน้ำ
อ๋อ ให้ใครมาด้วยครับ
คุณพ่อคุณแม่
อ๋อ
บายบายเฮ้ยฮะบายบายเขาแล้วเขามองหนูอยู่เนี่ย
หนูขอดูปลาอีกหน่อยได้ไหม
บ๊ายบา ย อุ้ยนี่ปลาไหลปลาไหลก็มา
นั่งไงนั่งไงนั่งไงบายบายบาย
ปลาไหลมา
บายบาย
บาย โอ้ย
ปลาไหลก็มากบก็มา
บายบายเขาเลย
ปลาช่อนก็มาดูหนูเห็นไหม
เนี่ย
บายบายขอบคุณที่เรามาปล่อยดีนะในน้ำเขาเหรอ
ปล่อยนะใช่ที่เราโอ้โหดูที่มัน
ใช่ลูกเขามาขอบคุณเฮฮาใหญ่เลย
มันว่ายน้ำกันดีใจใหญ่
บ๊ายบาย
นั่นไง
เลยเห็นไหมน่ะ นี่ไงกบนี่ไงบายบาย
นั่นไง บายบายมันดีไหม อ่ะ
นี่ไงคะกบมาบ๊ายบายหรรษาแล้วค่ะ
ขอให้โชคดีนะ ขอให้โชคดีนะปลาช่อน
นี่ไงกบขอให้โชคดี
นั่นไงอีกตัว
เออนั่นไง
และนั่นก็อีกตัว
ว้าว กบกระโดดลงคลองไปแล้ว
นั่นไงขึ้นไป
นี่ไง นี่ไงกำลังจะขึ้นมาอีกแล้ว
บายบายแล้ว
บายบายกบโชคดีนะ
ว้าย
มันมันยกมือขึ้นบายบายด้วยนะกบนะ
จริงเหรอ
เออ
อ๋อ
ยังดูกับเฮฮายังบอกกันอยู่ว่ากบเขาบายบายเรา
งั้นเขาต้องบายบายเฮฮาแน่เลย เขามาขอบคุณเฮฮาไง
ขอให้กบไม่โดนปลากัดกินนะ
ขอให้รอดชีวิตนะ
อืมบายบายนะ
อุ้ยอันนั้นอะไรหอยอะไรอ่ะ
ไข่หอยลูกนี่แหละ พอเราเอาหอยมาปล่อยใช่ไหม เขาก็จะมาวางไข่แบบนี้ แล้วก็จะมีหอยออกมาเยอะแยะเลย
อู้
เชอรี่
อันนี้คือไข่หอยนะ
แบบนั้นเหรอ
ใช่ มีลูกปลาเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้หมามาก็พาเฮฮาหรรษามา ปล่อยสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมีดราม่าท้ายคลิปหน่อยเพราะว่าน้องไม่อยากให้ปล่อยสัตว์นะคะ เพราะว่าลูกบ้านนี้เขาจะรักสัตว์ทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะ ยังไงถ้าใครดูแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้หมาม่าหน่อยนะคะหมาม่าจะได้มีกำลังใจตัดคลิปต่อไป บ๊ายบาย